สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามา ดูลุงถอนหัวไชเท้านะ ทำอะไร
たくあん作る。全部でごじゅっぽん取らなくちゃ、ごじゅっぽん。
ごじゅっぽん。はい。ゆっくりしてね。
たく
อันนี้ก็คือเดี๋ยวลุงจะมาถอนห้าสิบต้นนะ ลุงเขาไม่เลือกเลยนะ ลุงเขานี่ถอนถอนถอนไปเลยห้าสิบต้น จะทำถักวัง ทำหัวไชเท้าดอง สงสัยจะได้แยกกันทำนะ สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ลุงถอนแบบรวดเร็วมากเลย มัดเตนะ นี่ค่ะลุง
お、これ大きいな。
そこเออเลือกอยู่นะそこあの後ろの後ろそうです。
これか。
うん。
うん。これでごだ。
โอ้โหไปละ後ろเดี๋ยวช่วยลุงถอนก่อนอันนี้ใหญ่ดี ถอนสนุกดีนะ เพราะว่าดินมันร่วนไง นี่ถอนก่อนนะอันนี้ใหญ่ปะยัง อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ <laughs> อันนี้เล็กนิดเดียว ก็นอกจากหัวไชเท้าดองเขาก็กินโอเด้งนะ โอเด้งที่มีขายตามเซเว่นเนาะ บางคนชอบกินหัวไชเท้ามากเลยนะ คนญี่ปุ่นอะถามว่าโอเด้งนี่ชอบกินอะไร ชอบกินหัวไชเท้าอะไรเงี้ย ดูในหนังอะนะ <laughs> ดราม่า ดราม่าหมายถึงละครเนาะ ไม่ใช่ดราม่าแบบบ้านเรานะ
これいい。
โหตายไม่ทัน อี
これいいね。
小さいอ๋อ
うん、長いな、もういい。これもいいよ。
いいよ、全部、これ。
いいな。
全部作る？
うん。
โหโห ทำเยอะมาก
これでご。
はいโอเค
大根は何ですか？
ไม่ใช่เท้า <laughs> เบื่อ
収穫は、ハーベストは何ですか？
เก็บเกี่ยว
はい。今日はごじゅっぽん。
ห้าสิบต้น เอ้ยห้าสิบ
はし。
อัน ห้าสิบแท่งอะนะครับปงอ่ะ
はい。じゃあ持っていくね。
ให้
はし。
ตรงนี้ก็มีค่ะ เป็นผัก เอาไว้กินสปริงนะ คล้ายๆคะน้าใบใหญ่ไปแอบตัดกินตอนนี้ก็น่าจะได้นะ เหมือนคะน้า เนี่ย ถึงไม่ให้เรากินตอนเนี้ย กินตอนนี้ก็น่าจะได้ มันงอกอีกเปล่าこれは今今は
ん
今食べれる？
食べない。
どうして？
Next spring.
今ดูผักกาดเขาก็เริ่มใหญ่ห่อแล้ว โอ้ถ่ายไม่ทัน ห้าสิบอัน โอ้
おお。おお、いいね。
いいね。大きいね。綺麗し。
うん。
สวยมากเลยอะปีเนี้ย
あ。
คือมันไม่เป็นแบบ ยังไงอะ ไม่เป็นแบบ
はい。
หัว
これでいいかな。
โอ้สวยอะสวยๆทั้งนั้นให้
これ一個あ
อ๋อ私取った。
よし、だいたいこれごじゅっぽん、ろくじゅっぽん。取った。
全部取ったか。
うん。
これから。
これからパックドーン作るの。
はい。
大根。
ก็ถังหนึ่งอ่ะก็จะประมาณสามสิบซันซันจุปงกุไรกันนะวาจิก็สูตรนั้นก็คือห้าสิบอันห้าสิบ
うん。
อันเนี้ย
これ、
ต่อหัวเนี่ย
たくあんのと。
อืม
これがぬかな。米の皮。
อืม
これ、いちキロごひゃくだから、
อืม
いってんごキログラムだ。
อืม
そして、これ、
อืม
塩いちキロ。これが material。
し塩いちキロ
はい、これ書いてある。
อันนี้ล้างนี่นะ
これ上下いち袋ごじゅっぽんだったんだって。にじゅうごキロ。
กริด ล้างนะแช่ไว้นี่อู้
上下一
ไอ้เลย
じゃあなんか食べる。
อันนี้คือมัด <coughs> แล้วก็ไปตาก เอาเชือกนะ เอ้ย เอาฟางเนี่ย มัดนะคะ
日本人はケチだからストローも取っとくな。
そっか
多分。
そっか
これはやめた方がいいね。
ลุงบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยขี้เหนียวนะคะ
うん。
ก็จะเอาเอ่อ
ストローも important だ。
ฟางเนี่ยมามัด
大切。
ไม่ซื้อนะตากเป็นวัตวัตถุดิบสำหรับห้าสิบชิ้นนะคะสิบชิ้นห้าสิบหัว น้ำตาล น้ำตาล ก็จะมีเอ่อรำนะคะรำอ่อน อันนี้ซื้อมานะคะ สามถุง อันนี้ก็ใช่นะคะรำอ่อน อันนี้เป็น ผง สำหรับดองนะคะ รสชาติ นะรำ อันนี้รสชาตินะ อันนี้เป็นใส่พริกด้วย โอ้ อันนี้เกลือ แล้วก็น้ำตาลด้วยเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้สูตรลุง ลุงไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่ก็ตากไว้แห้งประมาณนี้นะคะ ประมาณกี่วันนะ สี่ห้าวันเหมือนกันนะ นี่นะคะ ก็เปลี่ยนใส่ภาชนะอันนี้นะ เพราะว่า
うん。
ไม่พอนะคะ ใส่เกลือหนึ่งกิโล เชียว อีกกิโล
ろくじゅっぽんね。
ห้าสิบชิ้นนะคะ ห้าสิบหัวไชเท้า ครับใน อันนี้ใส่ผงอ่า ผงถักวังไปแล้ว คือใส่ส่วนผสมทั้งหมดนั่นแหละ
これはカラーね。ちょっと。
สี สี มีสีสีด้วยそれから
これで終わりだ。
シュカはちょっと入れた方がいい。
何を？
シュカ。นี่ก็ <laughs> ลุงยอมใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ปกติแล้วไม่ใส่นะ
はい。
ちょっといいね。ちょっと。あの。
いいか、こんくらいで。
えへちょっと。
いいか。
はいはい、オッケー。
うん。
わしあんまり食べないから。
うん。いいか。
ちょ、これ。お、お母さんいた。ほほん。これ。うん。
お。
ใส่ผลไม้ พวกเปลือกผลไม้อะไรไปด้วยนะคะ
ネギね。何本？
น่ะ โอ้ย อี これ。
うん。よし。
โอ้โห มาไว้ในบ้านนะ แล้วก็ใช้หินทับ โอ้ นี่ตะกระ หลังประมาณสามสัปดาห์ก็มากินได้นะ เป็นผักไทยหนะนะ ผักกาด คล้ายๆผักกาดกวางตุ้งอะ ดอง อันนี้พร้อมกินได้นะ อันนี้ลุงมาดองไว้เมื่อไหร่ไม่รู้หนะนะ อืม